ย่างไปพ้อลูกตำลึง เก็บมากินพี่น้อง เป็นยาเด้อพี่น้อง ขับถ่ายดีดีเด้อพี่น้อง แก้โรคลำไส้ เพราะว่าคุณแม่เป็นโรคท้องผูกพี่น้องเก็บอันนี้มากินค่ะ รู้สึกว่าถ่ายดีพี่น้องนี่ รู้สึกว่าขับถ่ายดีพี่น้องกินอันนี้ ท้องผูกมาเอ้า เก็บอันนี้มากินเบิ่ง ก็ถ่ายดีพี่น้อง ลองกินเบิ่งเด้อพี่น้อง ลูกตำลึงสุกพี่น้อง เห็นหน่วยตำลึงสุกบ่ คุณแม่มาเก็บนี่ล่ะไปกินพี่น้อง แก้ท้องผูกได้พี่น้อง ตั้งแต่ใบมันก็แก้ท้องผูกพี่น้อง หน่วยมันนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้อง สุดยอดจ้า มีประโยชน์พี่น้อง เก็บไปกิน เก็บไปกินพี่น้อง แซ่บ